สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน เช้านี้เฮามาเฮ็ดสวนเนาะ มาพามาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง บรรยากาศดีดีเนาะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศทะเลหมอกยามเช้า ชลประทานบ้านลุงม่วงเนาะพี่น้อง บ้านเฮาเองแหละ บรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้อง อย่างงามเลย ทะเลหมอกตอนเช้านะพี่น้อง ออกมาเฮ็ดสวนเนาะพี่น้อง ในตอนเช้า ซึ่งปกติแล้วว่าจะเกี่ยวข้าว พอดีเขาเตือนภัยมาเนาะพี่น้อง พายุเข้าอีสานตอนล่าง วันที่ 18 ถึง 22 พฤศจิกาว่าซั่น เฮาก็เลยสิงดไปก่อนเนาะพี่น้อง เฮายังบ่ทันเกี่ยวข้าว เช้านี้เฮาก็เลยออกมาเฮ็ดแปลงผักเนาะ เพื่อจะปลูกหอมปลูกกระเทียมเนาะพี่น้อง พี่น้อง อันนี้ก็เป็นหอมกระเทียม ผักกาดแหน่ กะหล่ำแหน่เนาะพี่น้อง ปลูกไว้ล็อตแรก ซึ่งอันนี้เฮาก็จะมาเฮ็ดแปลงอีกสองแปลงเนาะพี่น้อง นี่กำลังถากหญ้า เดี๋ยวจะพาเบิ่ง อันนี้ก็เป็นกะหล่ำดอกเนาะพี่น้อง กะหล่ำดอก แม่บ้านเฮาปลูกไว้ เพื่อไว้กินไว้ขายเนาะพี่น้อง เหลือกินเฮาก็ขาย ขายทุกวันพฤหัส จะมีรถมาจากตลาดไทเนาะพี่น้อง มารับเอา พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะ สนใจ งานบุญงานบวชงานต่างๆ เนาะ ขึ้นบ้านใหม่ลงบ้านเก่า เอาเสาลงหลุม ก็มาซื้อผักเด้อพี่น้อง ขายถูกๆ ผักปลอดสารพิษ อยู่นี่เพิ่นจะเน้นผักปลอดสารเนาะพี่น้อง อยู่นี่บ่ให้ใส่เคมีทั้งสิ้นเลยพี่น้อง แม้แต่ยาฆ่ามดฆ่าแมงก็บ่ให้ใส่เนาะ ใส่ธรรมชาติอย่างเดียว นะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสวนผักหวานเฮาเนาะ ผักหวานบ้าน กิโลละ 30 บาท เฮาขายราคาส่งเนาะพี่น้อง โลหนึ่ง 30 บาท ส่งทุกวันพฤหัส เดี๋ยวอีกสักครู่ เดี๋ยวแม่บ้านเฮาก็คงจะออกมาเก็บแล้วเนาะ ซึ่งมื้อนี้มันบ่หลาย เฮาจะเก็บเองเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็เก็บบักนาวอยู่ในบ้านอยู่ เดี๋ยวเอาบักนาวออกมาส่งศูนย์ แล้วก็เตลิดมาเก็บผักหวานนำเนาะพี่น้อง พี่น้องนี่ผักหวาน ใครสนใจก็ มาซื้อเด้อพี่น้อง พิกัดก็คือ ชลประทานบ้านลุงม่วงเนาะ ผักหวานบ้านผักหวานบ้าน กิโลละ30 บาท อ่อนๆพี่น้อง ถือหมอกแน่ถือฝนแน่เนาะ ปลอดสาร แน่นอนเนาะพี่น้องเพราะว่า อยู่นี่ถ้าผู้ใดใส่สารเคมีเฮาก็บ่ให้ปลูก บ่ให้ปลูกแล้วก็บ่ให้ขายรวมเนาะ มันจะพาหมูเสีย เนาะพี่น้องอันนี้ คือผักหวาน ผักหวานบ้าน ส่วนนี้ก็เป็น กะหล่ำดอกเนาะพี่น้อง กำลังใหญ่เพิ่งปลูกได้ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะพี่น้อง อีกประมาณ20 มื้อก็น่าจะ ออกดอกเนาะ กะหล่ำดอกก็ขายบ่แพงพี่น้อง ทุกอย่างนี่บ่แพงเนาะเพราะว่าเขาเป็นของปลอดสารว่าจะเป็นหอมกระเทียม กระเทียมก็น่าจะอยู่โล100หรืออยู่ประมาณหัวน้อยๆเนี่ยก็ประมาณ80 บาท หัวใหญ่เนี่ยก็100ถึง120เนาะพี่น้อง พี่น้องสนใจก็ ยามเพิ่นกู้ก็มาเอาเด้อ เนาะพี่น้อง สลัดเฮาก็มี สลัดก็เพิ่ง แต้มได้3 มื้อเนาะพี่น้องนี่3 มื้อก็ใหญ่ประมาณนี้ สิ้นเดือนก็น่าจะพอเก็บขายได้ สลัดนี่มันใหญ่ไวเนาะพี่น้อง สลัดกรอบ จะพาเบิ่งบรรยากาศทะเลหมอก เนาะพี่น้อง ทะเลหมอก ทะเลหมอกเนาะพี่น้องอันนี้ก็เพิ่นออกมาเฮ็ดสวนเนาะพี่น้อง <laughs> บรรยากาศดีเนาะป้า
หน่อยได้จักบาทหน่อย ได้จักบาท
นะพี่น้อง บรรยากาศทะเลหมอกเนาะอันนี้ก็เป็นชลประทานบ้านเฮาเนาะพี่น้องปกติก็ยามมื้อเช้าเพิ่นก็จะมี คนมาแล่นออกกำลังกายเนาะอันนี้ก็สวยพอประมาณแล้ว6 โมงกว่าๆเกือบ7 โมงแล้ว คนที่แล่นออกกำลังกายก็เบิดไปแล้วเนาะเข้าบ้านเข้าซ่องไปแล้ว สำหรับคลิปนี้เราก็สิขอ จบไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามและรับชมเนาะ อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับเช้านี้ ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คนสวัสดีครับ